ถึงซึ่งชนนีบิดามารดาอย่านานถึงญาติทุกผู้ครูบาอาจารย์ให้พ้นทุกอย่างนานขอให้ได้วิมานทองเรืองรองโสภาฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยใหญ่น้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้ทำทารุณด้วยกายน้ำใจปากไซปองบุญขอให้รับเอาส่วนบุญอย่าให้เป็นเวรกรรมอินทาเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่อีกทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีศุกร์เสาร์เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายอีกทั้งสิบสองราศีอีกทั้งพระกาลพระจตุโลกบาลทั้งสี่ทุตานาคีกินนรีกินราเทพเจ้าทั้งหลายจงมาโมทนารับเอาส่วนกุศลผลบุญนี้หนาพระพสุธาคงคาวารีขึ้นชื่อว่าเขตใจจงอย่าได้บังเกิดมีความยากอย่าเห็นขอให้เป็นเศรษฐีข้าหบดีมนตรีพยาคนมาจากพบ
ขอให้ประสบแต่คนมีปัญญา
ประสบแต่คนมีปัญญาด้วยเหตุกุศลขอให้พ้นจากจตุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอานได้ฟังคำสอนมีใจโอนอ่อน อย่านานรู้ถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารพ้นโลกโลกีนี้เถิดข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ